สำราญชัยเดชนะคะจากอเมริกาที่มอบสิ่งดีๆ
จ้า
ให้พวกเราที่นานะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ขอบคุณแล้วก็ให้ลุงป้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ย่าจะเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นป้าแล้วก็ป้าทำเมนูให้น้องน้ำมนต์ไปโรงเรียนให้ลุงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เครื่องปรุงเรานะคะ
ค่ะ
ถ้าบ้านไหนหมดก็เอามาสู่เดียวกินคือเก่า
ครับ
ค่ะ
ทำที่บ้านแล้วเราก็มารวมกันกินที่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ เวลาเราทำงานทำอะไรนะคะ ก็ขอบคุณ มากๆนะคะพูดคนอื่น
ก็ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพร นะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับ
คุณสำราญชัยเดช
คุณสำราญชัยเดชด้วยนะคะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สองเจ้าสองเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็คุณสำราญชัยเดชขอให้ครอบครัวของ คุณแม่ทั้งสองนะคะ เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนมีอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆเด้อสาธุสาธุค่ะ
อ่ะปุ๊
พี่เสือ เราลำดับอายุ
Thank you so much for your support YouTube every channel.
ยายเฟื่อง
เออใหญ่ข้าง
อ่ะขอบคุณคุณแม่เพชรสมรแล้วก็คุณอะไร
อย่าเปลือง แม่
คุณแม่
คุณสำราญ
สำราญชัย
คุณแม่
ชัยเดช
เดช
สำราญชัยเดชนะคะ ที่มอบให้เราเดือนเกือบ2
จ้ะ
เดือน3 เดือนทีนึงเนาะเพราะว่า
จ้ะ
หมด
หมดแล้วค่อยเอาเราหมดแล้วค่อยไปเอา
ใช่ค่ะก็กราบงามๆ
อ่ะ
ก็
น้องลา
ขอขอบคุณนะคะ แม่เพชรสมรชัยพรนะคะ ที่มอบให้นะคะปุ๊กก็มากินกับสวคือเก่านั่นแหละ
ค่ะก็
ก็กินด้วยกันมีอะไรกิน
เครื่องบิน
คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้
ฮะ
มีเสียงรบกวนไงไม่รู้ว่าวันเนี้ย
วันนี้จะทำให้พี่ยูโร
เครื่องบินบินไปบินมา
ค่อยไม่น่าเอา
เออ
ค่ะ
กุญแจให้เขา
วันนี้มีอะไรเอ่ยวันคล้ายวันเกิดพี่ยูโร
ค่ะก็
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำที่ตรงนั้นเอา
ค่ะ เออนะคะ
คือคนละส่วนคนละส่วน
เพราะเดี๋ยวเราจะ
อันนี้ก็ขอบ
คนละส่วน
อันนี้ก็
ต่อจากเสร็จคลิปนี้เราก็จะไปแต่งตัวแล้ว
ค่ะ
จ้าแล้วเราก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ ปู่รักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวคุณพี่เพชรสมรแล้วก็ครอบครัวคุณ เพื่อนสำราญชัยเดชนะคะ
ลา
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณค่
สา
อันนี้เราเรียกว่าถุง
ะ เอาโชว์โชว์โชว์
ยางชีพนะฮะ
เก๊กท่าเก๊กท่า
ถุงยางชีพนั่นเองนะฮะ
เก๊กหนึ่งสองสาม
อ๋อเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ใครที่จะหยิบเป็นแถวไปโน่นน้องมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ก็รีบคว้าตรงนี้เลย
มาดูต่อหน้า
ก็มันอยู่ใกล้มือ
โอเค หมูก็มาแช่ตู้เย็นได้
เสือปิดให้ด้วย
โอ้ทำไมเยอะจังเนี่ย ได้สิ
อยู่ไหนก็เหลือห้าไปเฮอนะเด้อ
หมดว่ะ
เสือพาไปบ่นี่เสือพาไปบ่ อันนี้ล่ะเสือพาไป
อันนั้นก็ไปเจ้ากับที่รถสำล้อเจ้าไปแช่ไว้ตู้เย็นไว้
เอ้า เอาไป สิ
เจ้ากำลังไปต่อ
เอาสต๊อปก็คอยแล้วบ่เสือ
นะ
สต็อปยัง
พอแล้วละมั้ง
ยกไปเลยมาขอก่อน
ย่าไปต่อเลย
ไปต่อเข้าบ้านค่ะตรงนี้ก็จะไป เอาไปเข้า คุณสำราญชัยเดชเพิ่นโทรมาจากอเมริกาเพิ่นว่าให้มาเอาถุง
อืม
นี่แหละเครื่องใช้ในครัว
ในครอบครัว
ในครัวแต่ละครัวก็มี6ครัวแล้วก็อันนี้ก็จะให้ใช่ให้ลุง
ไก่ มีไก่มีหมู
จ้าอันนี้ก็ให้ลุงให้ป้า
ครับ
ค่ะแล้วก็ครัวเฮาทุกครัว แล้วก็เลยพายูทูบเบอร์นะคะมาเฮานะคะก็ มื้อนี้กับ สะพานบุญก็คือเจ๊บอก
ครับผม
เป็นสะพานบุญเรื่องเฮาเฮาก็ได้มาเอานะคะไปครั
ครับ
ว ครัวเป็นครอบครัวแต่ละครอบครัวอยู่ที่นาเพิ่นก็ได้
มากินก็รวมกัน
แต่มากินรวมกันถ้าของใครหมดก็เอามากินแบ่งกันเอา
ก็แบ่งกันเอาเหมือนเดิม
แบ่งกันเอาเหมือนเดิมกินรวมกันเหมือนเดิม ถ้าเรามีอะไรเราก็เอามารวมกันกินเหมือนเดิมเราทำห้องน้ำ
ครับผม
เราทำห้องน้ำหรือทำอะไรกิจกรรมในนา
กินด้วยกันเหมือนเดิม
กินด้วยกันเหมือนเดิมแต่เราทำที่ครัวมารวมกันกินด้วยกัน หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำห่อติบข้าวกระเพรามากินเหมือนเดิมคือเก่า ค่ะแต่วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับผม
คุณพี่เพชรสมรชัยพรแล้วก็คุณสำราญชัยเดชนะคะก็ที่อุปการะให้ถุงยางชีพ
ชัยเดช ว่ามันถุงยังชีพเลยนี่ เออ
ค่ะก็
มีผงชูรสมีน้ำ
ลงกล่องเจ็ดสี่